สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะเก็บหอมแขก เก็บใบ พี่กินกับน้ำพงน้ำพริก พวกใบเนี่ยกินกับส้มตำน้ำตกซุปหน่อไม้ก็ได้ จะไปหั่นใส่ ลาบ ไปใส่ ต้มจืดอะไรก็ได้ แล้วแต่ เอาไปผัดก็ได้นะเนี่ย เก็บก่อนดูรากนะเดี๋ยวก่อนให้ดูราก อึบ รากตรึมเลย ตัด ดูสิเนี่ย ตัดเลย เราจะตัดแบบนี้เลยนะ เอาไปผัดได้เลยเนี่ย จะงอกไหมหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาไปผัดได้ เก็บไปผัดได้เลย เดี๋ยวให้งอกมันไม่รู้จะงอก สัก กี่รอบนะ เอานี่ก่อน ตั้งกล้องก่อน หอมจัง หอม เอ่ย หอมดอก กระถิน ร้องเพลง รวยระรินเคล้ากลิ่นกอง ฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง มองเห็นบัว สลาง ลอยปริมริมบึง อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงผู้พึ่ง แปลงได้จะบินไปคลึง เคล้าเจ้าบัวตูมบัวบาน <laughs> อารมณ์ดี วันๆไม่รู้จะทำอะไร ลงสวนทำ หาผักกิน ปลูกผักขยายพันธุ์ผัก โอ้ เจ้าช่อนกยู ง แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง สำหอมน้ำปรุง ที่แก้มนงคราน เอาให้หมดเลยเนาะ ไปผัด โอ้ย เดี๋ยวผัดได้จานใหญ่เลย หอม ดิน เคล้ากลิ่น ไอฝน ชวนระคน หอมแก้ม นงคราน ถ่ายกันอุ้ยตาย คุยเป่าแผ่ว ผิวผ่านทิวแถวต้นตาล มนรักเพลง ชาวบ้าน ลูกทุ่ง แผ่ว มา อยากร้องเพลงเฉยๆ ไปละได้ละ <laughs> เอ้ยชื่นใจ <laughs> สวยงาม พอแล้วช่องนี้ ลงเล็กๆน้อยๆพอแค่นี้นะ